อ๋อ
อ่ะ เห็นว่าได้กลับมาถ่ายละครตื่นเต้นไปผิดวัน
ใช่ค่ะ ชอบมากเล่นละครได้เล่นละครก็คือความสุขเลย นะคะ แล้วก็ไม่ไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเราจะไปผิดวันได้ <laughs> อาจจะแบบว่า เอ่อ จำวันไม่ได้นะน่าจะจำจำวันที่กับวันไม่ได้เป็นจำสลับ เหมือนกับไปจำว่าอย่างนั้นนะว่าวันจันทร์คือวันที่สี่วันจันทร์คือวันที่สี่มันก็เลยแบบฝังว่าเออพอวันจันทร์เราก็จะไปถ่ายละครแค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่ แต่ก็ไม่เป็นไรกลับมาบ้านก็ได้กินส้มตำถ่ายคลิปลงใน TikTok แล้วก็
อืม
ตกเย็นก็ไลฟ์ขายของเป็นกิจวัตรประจำวันของเรา
หรือว่ามันเพราะความตื่นเต้นที่จะได้ไปกองมันก็รู้สึกแบบว่าอยากให้ถึงวันนั้นเร็ว
Alert alert
เอออ่ะเป็นแบบคือเวลาที่บอกบอกเลยว่าเวลาที่แบบจะไปถ่ายละครอ่ะ แค่หยิบบทมาท่องอ่ะ มันก็คือ ความสุขอ่ะ
ค่ะ
เป็นคนชอบเล่นละคร มาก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 เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองตลอด ดูแลตัวเองเพื่อให้เราแข็งแรงนะคะ แล้วก็จำบทให้ได้ เพื่อว่าเวลาที่ไปเล่นละครจะจะได้ไม่ไปไปเป็นภาระของกองถ่าย
อาดาวยังขับรถ
ขับรถเองค่ะขับรถเองชอบขับรถเองมาก
แล้วคือปกติอาดาวก็ลงคิวลงอะไรเอง
ทำเองหมดทุกอย่างใช่ค่ะ
อย่างเรื่องขับ
ดูแลตัวเอง
อย่างเรื่องขับรถลูกๆมีเป็นห่วงอาดาวไหมคะ
คงไม่ห่วงเพราะลูกเขาก็รู้ว่าแม่ชอบขับรถ
ค่ะ
แต่ก็จริงๆมีคนขับรถนะ เพราะว่าคุณคุณสามีอ่ะคุณบรรากรเขาไม่ขับรถก็จะมีคนขับรถ
ค่ะ
คือนอกจากที่ว่าสมมุติว่าอย่างอย่างวันก่อนนะคะจะต้องไปถ่ายสาม location อันนั้นกองถ่ายส่งรถตู้ไปรับ เพราะว่ามันย้ายหลายหลายโลเขาก็แบบอนุเคราะห์เรา แต่จริงๆแล้วถ้าถามเราอ่ะ เรามีความสุขมันเหมือนกับเวลาที่เราไปไปไปทำงานอ่ะพอขึ้นรถอ่ะมันเหมือนเป็นเป็นเวลาของเราเอง
ๆโลกของ โลกของเรา
อ่าเราอาจจะท่องบทไปในรถอาจจะอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นแบบของเราอ่ะมันแบบผ่อนคลาย แล้วก็ฟังวิทยุไปด้วยอะไรหรือบางทีก็ทวนบทท่องบทไปในรถมั่งอะไรมั่งอย่างงี้แต่ไปถึงกองก็คือคือทุกวันของการทำงานของอาดาวไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ขายของไม่ว่าจะเป็น อ่าไปถ่ายละครอะไรมันคือการทำงานมันคือความสุขแล้วมันคือ มันคือเหมือนกับทำให้เราอ่ะยังมีคุณค่าความสุขของเรา
เราเหยียบเราเหยียบเยอะสุดเท่าไหร่ครับ
ไม่เกินร้อย
ขับรถ
เออ
ไม่เกินร้อย
แสดงทุกคนในบ้านรู้ว่าอาดาวขับรถ safe safe มาก
ใช่แต่ว่าทุกอย่างเราอะไรก็เกิดขึ้นได้
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเป็นคนแบบว่าเวลาขับรถนะ สวดมนต์คือขึ้นรถปุ๊บก็จะสวดมนต์ละจะจะท่องคาถาหลวงปู่ทวดท่องคาถาแล้วก็จะไปท่องเป็นระยะระยะระยะเหมือนขับไปเพราะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะ
ทุกอย่างอะแล้วก็ไม่ประมาทเพราะว่าเราเห็นข่าวเยอะๆที่แบบขับไปดีๆคนอื่นปึ้งปังมาอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้น ในชีวิตในทุกวันน่ะสำหรับอาดาวนะ ตื่นมาทุกวันแล้วเรายังมีชีวิตอยู่ทำทุกวันให้มันดีที่สุด
อืม
แค่นั้นคือดีที่สุดสำหรับดวงดาวเลย
อืมอย่างช่วงปีที่ผ่านมาละครของเราต่อเนื่องไหมครับหรือว่าไงเพราะว่ามัน
มีละครค่ะมีละครตลอดแต่อาจจะไม่ได้แบบเหมือนสมมติละครอ่าสิบสองตอนเนี้ยก็อาจจะมีเราสักแค่หกตอนเพราะเราเป็นเป็นย่าเป็นยายเนอะบทบทเด่นๆบทบทเยอะๆก็จะไปอยู่กับตัวแม่ตัวอะไรมากกว่าแต่ว่าก็ยังมีละครให้เล่นอ่ะอย่าง อย่างเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบมันดีมากอ่ะเออแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็ก็มีมีแล้วมีมีคิวไว้แล้ว
อ่าอ่าอ่า แสดงว่าอาก็ไม่ได้รับผลกระทบเหมือนถ้าคนอื่นเขาบอกว่าวงการละครซบเซาไม่ได้เปิดนู่นนี่นั่น
ในในในวัยเท่า
ทำคืออดาวมีอย่างอื่นทำไงคือเราไม่ได้ปล่อยให้
ไม่ได้โฟกัสอย่างเดียว
ไม่ได้เออเออเราเหมือนกับว่าหนึ่งเราเราเราทำอะไรก็ได้ที่ตัวเราเองมีความสุขนั้นโลกทุกอย่างมันมันเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันนี้ใช่ไหมคะเราก็ปรับตัวไปตามตามสิ่งที่เป็นไปแล้วถามตัวเองว่าเอ้ย เราเราชอบทำสิ่งนี้หรือเปล่าเออเราชอบอ่ะแล้วมันก็เป็นงานถนัดของเราคืองานพูดเพราะเรามาจากอะไรเรามาจากนักพากย์
อ่าใช่
เรามาจากนักแสดง เรามาจากพิธีกร แล้วลูกเราก็เป็นเจ้าของแบรนด์ที่เรามาไลฟ์ขายของ
อืมอืมอืม
เออแล้วทำไมเราก็อยากไลฟ์อ่ะเราก็ลุกขึ้นมาแบบในวันที่ว่างเราก็อยากทำอะไรที่แบบไม่ใช่ตื่นมาแล้วก็หมดไปวันๆแค่ออกกำลังกายแล้วก็หมดไปแล้ว ลุกขึ้นมาทำอะไรดีกว่าแล้วก็ฝึกสมองตัวเองด้วยเพราะหนึ่งเราต้องจำ จำอ่าอ่าตัวผลิตภัณฑ์ของเราให้ได้ว่ากินยังไงคำนี้ใช่ไม่ได้คำนั้นใช่ไม่ได้
อืมอืม
แล้วได้โต้ตอบกับกับผู้คนซึ่งมันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุด ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาดูไลฟ์ย่านะ ขอบคุณที่เข้ามาทุกครั้งลูกชายจะบอกเลยว่า เอ๊ะทำไมเวลาเขาไลฟ์อ่ะไม่เห็นมีคนเข้ามาพิมพ์เหมือนกับเราเลย มาซื้ออย่างเดียวแต่กับเวลากับเราอ่ะจะมีแบบลูกๆหลานๆเข้ามาคุยนู่นคุยนี่คุณย่าทำท่านั่นสิคุณย่าทำเสียงนั่นสิคุณย่าอะไรเราก็ทำทุกอย่างหมดนะแล้วก็ มันเหมือนเราฝึกสมองฝึกสายตาไปเราหลานๆเขาพิมพ์มา นานๆจะมีคุณพี่สักคนเราก็จะตอบมันก็จะไวอ่ะมันก็เหมือนฝึกประสาทฝึกอะไรด้วยถูกถูกถูก
ขึ้นเร็วเลื่อนจุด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 
อ่า
อย่างนี้ด้วยมันก็คือแบบ เหมือนกายพร้อมใจพร้อมแล้วทุกอย่างที่เราทำมันคือความสุขหมดเลย
แสดงว่าตรงนี้ก็คือทำให้เราสามารถจำบทละครได้เพราะบางคนด้วยแบบว่า
ใช
นานๆไปอ่ะจับจำพลาดหรือเอออันนี้คือมันฝึกด้วยไหมหรือ
่ไม่ได้มันจะจำไม่ได้ ช่วยแล้วเรากับคุณโยเหมือนกันเป๊ะ ตรงที่ อันอื่นคือจำไม่ได้เนี่ยเหมือนไปเหมือนวันผิดไปวันผิดอะ
อ่า
แต่บทละครเราจำได้เพราะเหมือนเราสองคนไปแต่ข้างหน้าตลอด
อ่าอ่า
คือมุ่งไปว่าอ้าววันนี้ถ่ายละครเรื่องนี้อ้าวท่องบทท่องบทท่องบทเสร็จไปอ้าวไปข้างหน้าอ้าวท่องบทท่องบทท่องบทเพราะนั้นเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตอะ จำไม่ได้พอคนนั้นเล่าคนนี้เล่าเออเหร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 อเออเหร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 อคือจำไม่ได้มันเหมือนจำไปจำไปในสิ่งที่เราต้องจำไปข้างหน้าเออมันเหมือน
ข้างหน้า
เพราะฉะนั้นสมองของเราเนี่ยอย่างสมมุติเราเราจะขายของหรืออะไรเนี่ยเราก็จะเตรียมตัวไปบางทีเราต้องไปรีวิวสินค้าที่เราเราทำใช่ไหมเขาจ้างเราอะไรเรามันก็เป็นอะไรที่แบบของเราตลอดอะที่แบบ แต่ตัวเองเป็นคนแบบเหมือน hyper อะเป็นคน alert อะเป็นคนแบบ เยอะอะถ้าใครใครดูจะเห็นว่าเป็นคนทำอะไรเร็วพูดเร็วทำอะไรเร็วอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่แก่แล้วเนาะเจ็ดสิบสี่แต่ก็ยังแบบเร็วไปหมดเลยแบบว่าก็พยายามช้าลงแล้วว่าเวลาเดินเนี่ยก็พยายามมีสติว่าหนึ่งเอาส้นเท้าลงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราจะสะดุดอะไรอย่างเงี้ยอ่ามองเท้าไม่งั้นเดินขึ้นบันไดเกาะราวบันไดอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเตือนสติตัวเองเพราะบางทีแบบใจมันไปแต่ขามันไม่ไปแต่เราก็ดูแลตัวเองทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนาะพร้อมรับงานทุกอย่างนะผู้ชมอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจด้วยตอนนี้นะฝากนิดนึง
เออ อืม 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 แสดง
อ่าข้าวปั้นดาวเนี่ยนะคะเติมไปแล้วเป็นดวงดาวจารุจินดาเพราะฉะนั้นใครแค่
ค่ะ
search คำว่าดวงดาวจารุจินดาจะขึ้นปรึ๊ดมาทันทีเลยแล้วเป็นข้าวปั้นดาวแล้วก็ต่อด้วยดวงดาวจารุจินดา
เล
ขายของขายของ
เออแสดงว่าการที่เรารักษากายรักษาใจเพราะเราหวงแหนอาชีพความเป็นนักแสดงของเรา
ย
ถูกเพราะเรา
อยากทำงานไปเรื่อยๆเออ
จนกว่าเขาจะไม่จ้าง จ้างไปนะคะยังมีแรงค่ะ
เออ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 อ่ะรู้สึกไงว่าการที่คนเมนเข้ามาหลายคนตอนแรกไม่กล้าเมนเพราะว่าดูจากภาพในละครว่า
เขาเกรงใจอา
เออเกรงใจแบบว่าเออเข้าถึงยากเพราะด้วยความเป็นผู้ใหญ่แล้วเล่นนะ
ไม่ไม่ไม่พอดาวขึ้นไลฟ์ทุกคนมาเม้นหมดทุก
ค่ะ
ยังไงบ้างยังไงบ้างเด็กเด็กเจนนี้เข้ามา
คนมามาคุย คุยหมดค่ะแต่เวลาคือเวลาเล่าให้ฟังว่าเวลาไลฟ์กับลูกลูกเขาจะเอาโทรศัพท์เขาไลฟ์เป็นร้านเขา
ชมคุณย่ายังไงบ้าง
ค่ะ
เขาบอกว่าเวลาเวลาเขาถ้าถ้าเราไม่ได้ไลฟ์กับเขาเหมือนเขาไลฟ์คนเดียวลูกชายคนโตจะไม่มีใครพูดคุยกับเขาคือเขาขายของทุกคนก็จะมา F F F ขายของแต่ถ้าเวลาแม่ขึ้นไลฟ์ด้วยปุ๊บ
สงสาร
แม่ทำไมมีคนมาคุยกับแม่ตลอดเลยทำไมของลูกไม่เห็นมีคนมาคุยเลยเพราะเราเป็นคนคุยแล้วชอบคุยไปเรื่อย TikTok ก็จะมาเตือนว่าขายของขายของ
เออเหรอ
เออเออคุยคุยคุยไปดูดคุยไปนี่มีเรื่องเล่ามากมายสนุก
อืมอืมอย่างตอนนี้ขายของมาได้เกือบปีแล้วรายได้มันโอเคไหมหมายถึงว่า
โอเค
โอ้ย
เป็นไงมันมันมันถ้าใคร
นี่ล่าสุดขออนุญาตเล่านิดนึง
ค่ะอา
ไปไปไปนี่เขาตอนนี้เขามีคู่จิ้นใหม่นะ
อ่า
บี บี รู้จักไหมท่านผู้ชม
บีบีเหรอคะ
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องบิ๊ก
อ๋อ
น้องเบสคำสิงหลานบุญธรรมของดิฉัน
ค่ะ
บี บี และล่าสุดเพิ่งไปมาเนี่ยพอดีแบบว่าถ่ายละครกับหลานแล้วก็หลานก็บอกบอกว่าป้าดาวเดี๋ยวพรุ่งนี้เบสจะไปไลฟ์บอกเออป้าไปได้ไหมเขาก็โทรหาผู้ใหญ่บ้านเลยนะผู้ใหญ่บ้านก็ตอบรับให้ไปเลยโอ้โหแบบ
ค่ะ โอ้โล
ประทับใจมากเราก็ไป ไปเพราะอะไรรู้ไหมคือในความรู้สึกของเราอันนี้อันนี้ใน เหมือนกับเราไปเปิดตัวให้ ให้ทุกคนน่ะที่สมมุติเรามีแฟนคลับอยู่เท่านี้คนดูเหลือเท่านี้เราไปเปิดให้เปิดตลาดดวงดาวจารุจินดาให้แฟนคลับของ
เปิดตลาด
บีบี
บีบี
เขารู้จักดวงดาวจารุจินดา
เออแล้วเป็นไง success ไหมเรา
โอเค
เราตกมาหลายคนไหมเราตกมาหลายคนไหม
ฮะ
ตกมาหลายไหม
ตกมาหลายคน
ตามตามตามมาหมดตามมาหมดไป
เออ
โอ้
ไลฟ์กับน้องเจนนี่แฟนคลับน้องเจนนี่ก็ตามมา
ตามเรามา
ตามมาตามมาแล้วก็มามามาดูแล้วเรามั่นใจในผลิตภัณฑ์แบรนด์เราว่า
เออ
ถ้ามากินของเราแล้วเราตกสำเร็จต้องมาซื้อซ้ำแน่นอนเพราะในการที่เราไปไลฟ์กับคนนู้นคนนี้คนนั้นเขาซื้อของเราเสร็จเดี๋ยวเขาต้องตามมาที่ช่องเราแล้วมาซื้อของเราต่อแน่นอน
เลิศ
มีสูตรไหมไลฟ์ขายยังไงให้แบบว่าเขาตามมาเขากดตะกร้าจ่ายเงิน
พูดความจริง ทุกอย่างที่ดวงดาวจารุจินดาพูดคือความจริง กินจริงใช้จริงเห็นผลจริงสินค้าเรามีอย.รับประกันหมดรับรองไม่มีแบบว่าเจ็ดสิบสี่แล้วท่านผู้ชมขาจะมาพูดอะไรที่มันหลอกลวงไม่เอาไม่ทำบาปและที่สำคัญคือเราภูมิใจในผลิตภัณฑ์ของเราหลายคนถามมากว่าดวงดาวจารุจินดาในวัยเจ็ดสิบสี่ดูแลตัวเองยังไงก็เนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เรื่องจริงบอกแบรนด์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
วีวีกินกูต้าคอลลาเจนแล้วก็มีครีมต่างๆที่ดูแลมากมายเข้าไปดูกันได้นะคะข้าวปั้นดาวดวงดาวจารุจินดาฝากทุกคนด้วยขอบคุณขอบคุณขอบคุณค่ะ
ค่ะ สุดท้ายอาค่ะ ก่อนไลฟ์มีคาถาเรียกทรัพย์ไหมคะ
เอ่อก็ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ต้องสวดมนต์ไหมต้องสวดมนต์ไหม
ไม่ไม่อะเราเป็นคนสวดมนต์เช้าเย็นอยู่แล้ว
หมายถึงว่าก่อนไลฟ์ก่อนที่แบบว่าเปิดไลฟ์
อ๋อไม่ไม่ไม่ก็คือรวบรวมสติตัวเองที่สำคัญหนึ่งอย่าพูดคำต้องห้ามที่ TikTok ห้าม
เอาเลิศ
อันนี้สำคัญมากอันนี้สำคัญที่สุด
ค่ะ
สองก็คือเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าบางทีวันหนึ่งเนี่ยถ้าคนดูเยอะเราจะสู้สามชั่วโมงเราก็สู้สี่ชั่วโมงเราก็สู้เราไลฟ์ยาวปุ๊บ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 อย่างนี้เลยถ้าคนยังเข้ามาแล้วซื้อของเราอยู่เราไม่ลง เราสู้เพราะฉะนั้นแข้งเข่าดีทุกอย่างท่านผู้ชม
เลิศ เลิศ
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากรู้บอบอเขาสถานะอะไรกันนะครับ
อะไรนะ
บีบีค่ะ
บอบอสถาบีบีสถานะอะไรกัน
ก็ต้องลุ้นกันต่อไปเอ
โอ้
จิ้นมาจิ้นมา
อ ก็ก็น่ารักนะเพราะว่าเพราะว่าวันนั้นที่เราไปเราก็แอบแอบแอบมีแบบนี้เหมือนกันแบบว่ามีข่าวลือมาเยอะเราก็เลยขอมาดูหน่อยว่าเป็นยังไง
เออ
ไม่เป็นตามข่าวลือไหมครับ
ก็ ต้องถามหลานนะเอ้าหลานมาพอดีเลย โอ้ยหลานมาพอดีเลยลูก
ถามแน่
ใครให้บท
ลูกเขาถาม นักข่าวถามป้าเรื่องบีบีอ่ะลูกให้ป้าตอบว่าไงคะ
เออ
เชียร์ไหมคะเชียร์ไหมคะ
เชียร์ไหมคะ
แล้วแต่หลานรักหลาน
เออ
เป็นเคมีได้ไหมเคมีได้ไหมมี moment ไหม
เออ
น่ารักนะไม่แต่ผู้ใหญ่เขาน่ารักนะ
confirm
ค่ะ
จริงๆอันนี้พูดจากใจเลยผู้ใหญ่บ้านน่ารักมากแล้วก็เขาเหมือนคนญี่ปุ่นนะขาวๆตัวบางๆเนอะ
เออเออ
สะอาดสะอาด
อ่า
แล้วก็ดูดูแลดูแลดี
โอ้
ดูแลทุกอย่างเลย take care แบบดูแลก็ไม่เป็นไรถึงถึงจะไม่ใช่ก็ เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันก็อีกนานๆอยากให้หลานสาวอยู่เป็นสาวหน้าขาวไปนานๆ
อ่า ค่ะ
สรุปอาโดนตก
โอ้ อาโดนตก
อาโดน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาอินเสิร์ตครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอเรื่องราวดีๆของลูกชายอะค่ะ
อะไรนะคะ
พี่ตั้มอะค่ะ
ทำไมนะ
ที่พี่ตั้มบวช
ๆเรื่องพี่ตั้มไปบวช
อ๋อพี่ตั้มบวชก็คือจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อน้องเติ้ลบวชก่อนใช่ไหมแล้วก็มามามาพี่ตั้มบวชก็รู้สึกดีมากแล้วเขาเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าเขาเขาอยากบวชเอง อ่าพอบวชไปแล้ว คนเราอะพอเวลาบวชมันมันถามอาดาวก็คือมันเหมือนกับถามมีมีมีสติ นะคะแล้วก็อยู่กับได้อยู่กับตัวเองแล้วมันทำให้เขาได้คิดทบทวนต่างๆแล้วก็ แล้วก็สติสติมาปัญญาเกิดสมาธิเพราะฉะนั้นก็คือพอสึกออกมาแล้วเขาจะได้แบบว่าเออใช้ชีวิตแล้วก็จะจะเดินต่อไปข้างหน้ายังไงทำมาหากินยังไงเพราะว่าด้วยมรสุมต่างๆนะธุรกิจมันมันก็ไม่เหมือนเดิมนะมันมันหลายอย่างที่ถาโถมเข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็ต้องทำยังไงที่จะยืนยืนให้ได้แต่ว่าแม่เนี่ยอยู่ข้างๆลูกตลอดทั้งสองคนไม่มีไปไหนแม่นี่คือสู้ตายอยู่แล้วอืม
ครับเอาพี่ตั้มหมดไปทั้งหมดกี่วันครับ
บวชอ่า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสึกวันที่ยี่สิบเก้า ก็คือรวมแปดวันเต็มเนาะใช่ไหมแปดวันเต็มสึกสึกสึกวันที่เก้าสึกวันที่นั่น ก็อนุโมทนาบุญกับพี่ตั้มด้วยแล้วก็ฝากให้เป็นกำลังใจให้ลูกชายให้เขาแบบ มีช่องทางให้เขาแบบอืมดูแลชีวิตของเขาต่อไป ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
อ่ะดูนะอ่ะดูนะดูนะใส่ใส่ Be On Cloud ด้วยนะ อีกรูปนึงครับ ทำทำหัวใจให้หมดหัวใจหัวใจเออนี่นี่โอ้ดี Gen Z เออ
ดาวตรงนี้ด้วยนะคะดาวค่ะดาวค่ะ หนึ่งสอง
ไปกันทุกคน
ขอตรงกลางนะคะหนึ่งสองสาม อาดาวขออนุญาตทางนี้ต่อค่ะหนึ่งสองสาม อาดาวตรงนี้นะคะ